วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกล นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป หลังจากที่การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลซ้ำไม่ได้ จึงทำให้ถูกตีตกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยนายชัยธวัฒน์กล่าวว่าจะเสนอชื่อพรรคเพื่อไทยในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป แต่ขณะนี้ยังไม่ได้สรุปแน่ชัดว่าจะเป็นใคร เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะถอยเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าขอหารือกันอีกครั้ง เพราะตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกัน เมื่อถามว่าจะฉีก เอ็ม โอ ยู หรือไม่ นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าต้องรอดูก่อน แต่อาจจะมีพรรคที่ เก้า พรรคที่ สิบ แต่ก็ต้องรอหารือกันก่อน อย่างไรก็ตามก้าวไกลประกาศจุดยืนชัดเจนคือไม่เอาลุงแน่นอน แต่หากเอาลุงเข้ามาคงต้องรอให้เพื่อไทยชี้แจง เพราะยังไม่ได้คุยกัน